จำบ่ได้เลยครับ
พี่ พี่ เอามาพี่ เอามาพี่อันหนึ่ง
เป็นว่าแฟชั่นใหม่ว่าซั่น
เออ นี่ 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 เออ นั่นแหละ เอาไปพุ้น เอาไปทางพุ้นอีกจักหน่อย เอา
ผ้ามาซะครับ ผ้ามาซะ พอเป็นทางการเนี่ยครับ
เอาไปนุ่ง เออ ห่มผ้ามาจักหน่อยพระครู
โอกาสจังซี่มันหายาก มันมีผ้ามาซะ
เออ บึดเดียว บึดเดียว บ่โดนดอก เอาให้ผู้กอบนั่ง จันทมุตยังนั่งหั่น เออ นี่ นี่ นั่งนี่ นั่งนี่ พระครูเบริกายังนั่งหั่น ผู้ใดบวชก่อนกัน หั่น มานั่งติล่ะ มา มา นี่ ผู้กอบนั่งนี่ นี่ <coughs> ใจมหาดิศักดิ์ยังถ่าถ่ายรูปส่วนตัว
จะว่าให้พระครูไปคู่ผ้างามๆ พิเศษเลยว่า
<coughs> เออ นั่นแล้ว <laughs> คันบ่นั่งจังซี่ผู้เฒ่านั่งยาก คันนั่งจังซี่ไคจักหน่อย มา มาละมา น้องหลาบ่
ครับ น้องเล็กครับ
ฮะ
ปู่เพิ่นนั่งไหนครับ
เออ นี่ นี่ นั่ง ตั้งนี่ก็ได้นี่ เออ เอา โอ้ย มาเท่านี้ก็หิ้วกะต่าหมากมานำ
พอดีเนาะ การลงหนัง
เอา ตอนมันคือบ่หมุนวะ
แต่จะไปนั่งนำข้างแม่
เด็กน้อยมัน
เอ้า มันก็มีผู้หนึ่งนั่งนำข้างนี่ ไป โอ้ย ถ่ายผู้เดียวก็พอแล้ววิดีโอ
ใช่ละ อันคมสันไปใช่ละ คม คม ไปใส่น้องวันนี้
เก็บภาพนิ่งก่อนเด้อ หันหน้ามองกล้องหน่อยเด้อ
คมสันอยู่ไสนี่
สอง สาม ใครมาอยู่นี่ปรับ 2,000 เด้อนี่เด้อ
โอ้ ครับอยู่เลยครับ
ฮะ เออ ไปหาพานดอกไม้งามๆ ทำไมมันไม่ได้ เวลาเพิ่นเคี้ยวหมากเพิ่นเฮ็ดแนวใดก่อน อิหยังก็ลูกชายหลาลืมแล้วเว้ย ฮะ
ลังลัง
ลังบ่ ลูกชายหล้า
มานั่งเก้าอี้นี่เพิ่นจับไปสองตัวเลยนะ
เดี๋ยว
<coughs>